ครับ ตอนนี้ผมเซต Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ระบบ ตัวช่วยป้องกันการออกนอกเลนนะครับรีมของ Toyota มันจะเป็น Lane Keep Centering นะครับ LSC แล้วก็มีตัวช่วยดึงพวงมาลัยนะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามประคองรถไว้ให้อยู่ กลางเลน แล้วก็เอามือช่วยประคองไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์มาข้างๆผมไม่กล้า โอเคอ่ะเนี่ยครับ เดี๋ยว ปึ๊บ ก็ปล่อยเขานะ ปล่อยเขา เดินพวงมาลัยไม่จับบ้าง อันนี้เขาก็จะ control รถนะครับ control รถให้เรา ดูความ เนี่ยมันออกไปครึ่งคันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยกลับเข้ามา ออกไปครึ่งคันนี้แล้วค่อยกลับเข้ามา อย่างงี้ดีกว่า เมื่อกี้มุมแคบไปนิดเนี่ย ระบบยังทำงานอยู่นะ ยังขึ้นเขียวอยู่นะ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะเห็นไหม เนี่ย เขาก็ช่วยเลี้ยง พวงมาลัยอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็จังหวะที่มันเสียจังหวะเนี่ยมันออกมาอย่างนี้ไงครับ มันไม่ได้ตรงเนี่ยครับเนี่ยมันออกมาครึ่งกึ่งเลนเห็นไหมเนี่ยคันหน้ามีรถนะผมก็เสียวๆอยู่ โอเค ประมาณนี้นะประมาณนี้ อีกแล้วเนี่ย โอเคเริ่มเข้าครับเริ่มเข้าครับ แต่มันออกไปครึ่งคันแล้วแล้วพอถ้าผมไปต่อ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ นี่คืออะไร คือแบบ โอ๊ยปวดหัวเลยครับ เนี่ย ปึ๊บ นี่คือแบบปล่อยเขาตักขับตามใจแล้วผมจับมือประคองอย่างเฉยๆนะฮะ เนี่ยแล้วก็รถมันก็จะเซ ไปเซไป เดี๋ยวผมจับก่อนนะมันมีรถตามมาข้างหลัง โอเคผมตอนนี้ผมควบคุมรถอยู่นะรถมันมาข้างหลังปล่อยนะครับปล่อยนะครับ ปล่อยเขาขับตามใจนะครับ เดี๋ยวดูโค้งข้างหน้า สัญลักษณ์พวงมาลัยหาย โอเค เมื่อเขาเบรกให้เราด้วย เบรกแล้วก็เร่งตามเนี่ยมันจะไปเสียบชนเขาโอเคหยุดให้โอเค แต่ทำไมต้องไปออกนอกเลนด้วย แล้วก็พยายามจะกลับไหม แต่สัญลักษณ์รูปพวงมาลัยหายนะไม่รู้งั้นเพราะอะไรเนี่ย แล้วก็เร่งปุ๊บ ปุ๊บมาผมมาโผล่อยู่ข้างนี้แล้วก็ lane keep กับไอ้พวงมาลัยสีเขียวเมื่อกี้ กลับมา ตอนนี้เลี้ยวให้ครับเลี้ยวให้เลี้ยวให้ เลี้ยวให้แต่กลับไหมกลับนิดนึงกลับนิดนึงแต่เอาออกซ้ายอีกแล้ว เดี๋ยวผมรถมาข้างหลังแล้วผมขอหลบก่อน ตรงนี้ผมจับทางตรงนะครับ ปึ๊บปล่อยเขาขับไปครับปล่อยเขาไปอันนี้ <coughs> อันนี้ไม่ นี่นะก็คือประคองไว้เฉย นะ ทางตรง <coughs> เนี่ยก็ออกครับเริ่มจะเฉออกไปเฉอออกไป ปึ๊บแต่ตอนนี้มีรถมาข้างหลังแล้วอ่ะเอาตอนนี้เขาเอาเขาเข้ามาเอาเข้ามา <coughs> เดี๋ยวมาดูทางโค้ง แต่ช็อตนี้อันตรายมีรถตามมาข้างหลังด้วยเขากำลังจะแซงผมขอควบคุมรถก่อนแล้วกันนะ <coughs> โอเครถแซงไปแล้วครับ ทีนี้อ่ะดู ปึ๊บปึ๊บอ้าวหักครับหักเข้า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  หักเข้าแล้วทำไมไม่หักกลับหักกลับเหมือนกันแต่ <laughs> พุ่งมาครึ่งแล้วเอาแล้วก็ไปอย่างนี้เอา เริ่มส่ายเป็นงูครับรถ เนี่ยนี่คือ <laughs> นี่ผมช่วยเอาดึงเข้าแล้วผมไม่ไหว <laughs> ค่ะก็คือนี่นะ ACC แล้วก็ตัวดึงพวงมาลัยกลับแล้วก็ ตัว Lane Keep ของ Toyota คือมันเป็นอย่างนี้นะผมไม่ได้ใส่ความหรือไม่ได้แกล้งนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับหรือว่าถ้ารถผมมีปัญหาอยู่คันเดียวก็ช่วย บอกด้วยนะครับใครที่เอ้ยผมไม่เป็นแบบนี้นะคุณไปเข้าศูนย์ก็รบกวนนิดนึงแต่ผมก็อาจจะเข้านะเข้าแล้วก็ไปถามดูว่าเป็นยังไงเนี่ยเห็นนะมันพุ่งออกไปข้างนอกเฉยเลยแล้วมันก็เข้านะแต่มึงออกไปครึ่งคันแล้วฮะเนี่ยอ่ะแล้วก็เชนก็มาเฉก็มาเอาไม่อยู่เลนเดิมเอา ออกไปแล้วโอ้ย คืออะไรเอาเนี่ยจะเบี้ยวไปชนตูดเขาอีกแล้วเอา อันนี้ผมดึงกลับแล้วครับโอเคนะ เห็นกันจะๆไปนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ยาวเลยนะไม่เป็นไรนะ